ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
ระหว่างที่ริมุรุทำงานลาวริสกับเวอร์ดอล่าเองก็ดูเหมือนว่าจะพยายามกันทั้งสองคนก็ออกมาต้อนรับริมุรุที่กลับมาจากการสำรวจพื้นที่การก่อสร้างต่างๆพร้อมกัน แต่ริมุรุก็คิดว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือว่าอยากจะมาอวดเรื่องอะไรกันแน่นะคราวนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างหลัง แล้วต่อมาเวอร์ดอล่าเลยพูดว่าสำเร็จแล้วล่ะริมุรุเอ๋ยในที่สุดรุ่นต้นแบบก็ได้เสร็จสมบูรณ์ ถ้าทดลองสำเร็จก็จะเริ่มผลิตเครื่องจริงจำนวนมากมาได้เลยต่อด้วยลามริสอืมอืมงวดนี้มั่นใจมากเลยนะรีบๆมาดูเร็วเข้า ริมุรุตามหลังทั้งสองคนที่เร่งเร้าไปที่เทมเพสตอนนี้มีสถาบันวิจัยอยู่หลายแห่งทั้งยังมีโรงงานปฏิบัติงานของพวกคุโรเบ้กับเหล่าลูกศิษย์ที่เปิดเป็นสาธารณะสิ่งที่ถูกวิจัยค้นคว้าที่นี่ มีวิชาการต่อให้ถูกขโมยไปเลียนแบบก็ไม่มีความหมายอะไรอยู่เยอะนอกจากอาวุธพิเศษที่ริมุรุไหว้วานแล้วอาวุธโดยส่วนใหญ่ก็จะเปิดเผยกันตรงๆเพื่อเป็นการโฆษณาไปในตัว อยากให้มีสินค้าแบรนด์คุโรเบ้หรือไม่ก็แบรนด์กามออกมาเหมือนกับเป็นสินค้าใหม่ประจำฤดูใบไม้ผลิอะไรแบบนี้แต่ทางนี้ก็เป็นของจริงสถานที่สำหรับงานวิจัยต่างๆมากมายที่เปิดเผยต่อสาธารณชนไม่ได้สถานวิจัยแบบนี้ ให้เป็นที่ที่ป้องกันไม่ให้คนนอกเข้ามาได้ง่ายๆย่อมดีกว่าด้วยเหตุนี้ ก็รวมไว้ที่ด้านในดันเจียนชั้นที่หนึ่งร้อยจะเป็นที่ส่วนตัวของเรบูรุลามาริสเวโรล่าและสถานวิจัยประจำประเทศของพวกเรบูรุที่มีกาบิลเป็นหัวหน้า แล้วก็ยังมีสวนสาธารณะแยกไว้ที่ชั้นเก้าสิบห้าแล้ว ในนั้นก็สร้างสถาบันวิจัยขนาดใหญ่เอาไว้ด้วยตอนนี้ไม่มีมนุษย์สัตว์ผู้ลี้ภัยแล้วดังนั้นพื้นที่กว้างขวางเลยว่างอยู่เป็นโอกาสเหมาะเจาะพอดีก็เลยเอาเป็นพื้นที่มาใช้สอยเสียเลยมีการรวบรวมนักแร่แปรธาตุจากดาวากอนนักวิจัยเวทมนต์จากซาลิออนและนักวิจัยแวมไพร์ที่มีเวลาว่างจากลูเบเลียส มาที่ประเทศของเรบูรุเพื่อการนั้นแล้วจึงจำเป็นต้องมีสถาบันวิจัยขนาดใหญ่นักวิจัยที่มารวมตัวกันจากแต่ละประเทศเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญสาขาต่างๆนักแร่แปรธาตุจากอาณาจักรคนแคะจะถนัดวิศวกรรมจิตวิญญาณอย่างแผนพัฒนาทหารหุ้มเกราะเวทมนต์ที่พวกไคจินหรือเบเตอร์เคยร่วมมือกันนั้น ก็วิจัยโดยมีศาสตร์นี้เป็นพื้นฐานในโลกนี้สามารถมองออกได้ว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเกี่ยวพันกับจิตวิญญาณห้าธาตุเป็นหลัก ดินน้ำลมไฟและมิติ กับธาตุระดับสูง สามธาตุได้แก่ แสงความมืดและเวลา และศาสตร์ที่อาศัยปรากฏการณ์อันที่มาจากสิ่งเหล่านี้มาพัฒนา ก็จะเรียกว่า วิศหกรรมจิตวิญญาณ เรียกว่าเป็นศาสตร์ที่เป็นตัวแทนของโลกนี้เลยก็ว่าได้ ส่วนนักวิจัยเวทมนต์ที่มาจากซาลิออน จะศึกษาศาสตร์ลับที่เรียกกันว่าศาสตร์เวทมนต์ ซึ่งนี่ก็เป็นศาสตร์ที่มีเพียงผู้เชี่ยวชาญด้านเวทมนต์เพียงหยิบมือเท่านั้นที่จะไปถึงได้ เหมือนว่ามารดาของจักรพรรดิเอเมเซีย แห่งซาลิออนที่เป็นนักวิจัยเอลอัจฉริยะและเคยนำเสนอทฤษฎีต่างๆอยู่ แต่ก็มีคนรับสืบทอดไปไม่กี่คน จะอาศัยการควบคุมกฎของเวทมนต์ปฏิวัติโลกได้ถึงแค่ไหนกันนะ เห็นว่าควบคุมไปถึงแง่มุมของปรัชญาด้วยเลย เป็นศาสตร์ที่ดีอาโบน่าจะชอบนะ และแก่นแท้ของทฤษฎีเหล่านี้ถูกนำไปใช้การเปลี่ยนแปลงปรากฏการณ์ต่างๆ แล้วเกิดเป็นวิศหกรรมจิตวิญญาณ ถึงจะยากที่มีแต่นักเวทที่ชำนาญในด้านเวทท่าเท่านั้นที่จะเข้าใจได้ แต่ประโยชน์ของทฤษฎีเฉพาะทางพวกนี้ก็ไม่ต้องพูดถึง ไม่แปลกที่ความลับระดับประเทศของราชวงศ์มนตาซาลิออน ที่ห้ามแพร่งพรายออกนอกประเทศเด็ดขาด สุดท้ายก็เป็นแวมไพร์พวกเขาคือคนที่พวกริมูรุรับมาตามสัญญาที่ได้ทำไว้กับลูเมนัสเป็นพวกที่มีพละกำลังระดับเทียบเท่ากับคาลามิตี้เรียกว่าผู้พิชิต ถึงจะมีแต่พวกเพี้ยนๆแปลกๆแต่ก็ดีที่มีจำนวนน้อยริมูรุก็กังวลอยู่เหมือนกันว่าพวกเขาจะก่อปัญหาอะไรหรือเปล่า แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นการคิดมากไปเอง แล้วต่อมาก็ได้มีคนตะโกนเรียกริมูรุว่า เฮ้ท่านริมูรุพวกมีสนใจเรื่องสนุกกันมากมายเลยละชายที่เป็นตัวแทนมีนิสัยร่าเริงชอบเข้าสังคมเป็นพิเศษ พวกเขาชอบอะไรใหม่ๆ ถึงเพื่อนร่วมงานจะเป็นมนุษย์และเอลหรือคนแคระก็ไม่สน และให้ความสำคัญกับการเติมเต็มความอยากรู้ของตนเองก่อนเป็นอันดับแรกไม่สิ ในบรรดานั้นก็มีพวกที่โอหังอยู่ด้วย เพียงแต่ว่า พวกริมูรุมีเวอร์ล่าอยู่ด้วย หรือลามาริสอยู่ด้วย แม้ตัวลามาริสก็ไม่ได้อะไรหรอกแต่เบตต้าและคุณเทนี่เป็นผู้ช่วยของลามาริสกลับไม่ยอมอยู่เงียบ และจุดจบของพวกโอหังก็น่าสังเวช แล้วต่อมาพวกผู้พิชิตเลยพูดว่า เฮ้ยน้ำชา ครับครับครับเดี๋ยวยูรีบไปยกมาให้เดี๋ยวนี้ เฮ้อวันนี้ก็ตั้งใจมากเลย ปวดไหล่ไปหมดแล้วนะเนี่ย พอเวลาล่าพูดจบ ผู้พิชิตก็เลยพูดว่าจะนวดให้นะครับ รีบรู้ที่เห็นท่าทางเช่นนั้นเลยถามออกไปอีกว่า พวกผู้พิชิตนี่มันอย่างไรกัน แล้วเวลามาริเลยตอบว่า โอ้ เจ้าพวกงี่เง่าน่าสมเพชน่ะ ถึงหัวหน้าแวมไพร์จะดูสลดใจ แต่ก็ไม่เคยแสดงการร้องทุกข์กับเวอร์ดล่าหรือลามาริสเลย ด้วยเหตุผลนี้พวกเขาจึงให้ความร่วมมือกันอย่างดี และแล้วการวิจัยของพวกเขาก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว พวกแวมไพร์ทำการวิจัย ด้วยแนวทางที่ตรงกันข้ามกับศาสตร์เวทมนต์โดยสิ้นเชิง ถึงลูมินัสจะมองว่าไม่มีประโยชน์ แต่สำหรับริมูรุแล้วไม่ใช่ การวิจัยของเหล่าแวมไพร์คือสิ่งที่บนโลกเรียกว่า วิศวกรรมฟิสิกส์ด้วยการตัดปัจจัยทางด้านเวทมนต์ออกไปทั้งหมด แล้วมองหากฎของธรรมชาติ และบันทึกเรื่องพวกนี้ไว้โดยละเอียด แล้วกำหนดขึ้นมาเป็นหลักทางฟิสิกส์ก็คือแกนการศึกษา ก็คือแกนการศึกษาของพวกเขา ซึ่งเรื่องนี้ใครจะทำก็ได้ผลลัพธ์เหมือนกัน ในแง่หนึ่งมันก็ไม่แปลกหรอก แต่สำหรับโลกนี้ที่ได้รับอิทธิพลจากพลังเวทรูปแบบต่างๆแล้ว มันเรียกได้ว่าเป็นศาสตร์นอกรีตลูมินัสดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบใจ และแบบนี้มันเลยน่าสนใจพอตัว ต่อให้อันที่จริงแล้วนั่นจะเป็นแค่การสะสมข้อมูลแก้เบื่อของพวกแวมไพร์ก็ตาม แต่การมีข้อมูลมหาศาลขนาดนี้นับว่ามีประโยชน์ ถ้าเอาข้อมูลพวกนี้มาเป็นฐาน ก็จะใช้การศึกษาอิทธิพลของเวทมนต์ได้ง่ายขึ้นไปอีกขั้น การค้นพบถึงขั้นพลิกประวัติศาสตร์ ก็จะมาจากการสะสมเรื่องเล็กๆน้อยๆทั้งนั้น การวิจัยของพวกเขาจึงไม่ใช่เรื่องบ้าบอเลย ด้วยเหตุผลนี้ ประเทศของพวกริมูรุจึงมีความรู้หลากสาขาจากนานาประเทศมารวบรวมเอาไว้ ความรู้มากมายที่มีคนนำมานั้นสำคัญ และคุณค่าของแผนการวิจัยก็จะเกิดจากการนำพวกมันมารวมกันก็จะประเมินค่าไม่ได้ การรักษาความปลอดภัยให้นักวิจัยแต่ละคน กับการเก็บความลับของผลวิจัยก็คือหน้าที่ของประเทศริมูรุ นักวิจัยที่ทำงานอยู่ที่นี่ทุกคนจะสวมกำไลพิเศษเอาไว้ มันเป็นของที่ลามาริสทำขึ้นมาพิเศษ โดยปลดข้อจำกัดจำนวนครั้งในการฟื้นคืนชีพของกำไลฟื้นคืนชีพทิ้งไป แถมยังมีกลไกสื่อสารและกลไกเคลื่อนย้ายภายในเขาวงกตอยู่ด้วย แต่ถึงอย่างนั้นจุดหมายของการเคลื่อนย้าย ที่กำหนดไว้ก็มีแค่บนพื้นดินกับสถาบันวิจัยแค่สองแห่งเท่านั้น เพราะต้องรักษาความลับหลายๆอย่าง พวกนักวิจัยคงไม่สะดวกกันน่าดู พอคิดแบบนี้แล้วพวกนี้ก็เลยเป็นน้ำใจจากริมูรุ นอกจากการเคลื่อนย้ายแล้วก็ไม่สามารถเดินทางไปยังชั้นอื่นๆได้ แล้วถ้าใช้การเคลื่อนย้ายมันจะถูกบันทึกข้อมูลเอาไว้ จึงสามารถควบคุมการไหลเวียนของข้อมูลได้นั่นเอง วิธีอื่นยังมีการเคลื่อนย้ายโดยไหว้วานพวกไดแอด ซึ่งวิธีนี้จะต้องแจ้งให้คุณเทนี่ทราบก่อน จึงไม่สามารถทำตัวเป็น spy อยู่ในเขาวงกตได้ ว่ากันตามตรงถ้าเป็นพวกผู้พิชิต ก็สามารถฝ่าขึ้นไปตามทางปกติได้ แต่การทำแบบนั้นมันมีความเสี่ยงริมุรุเอง ก็ยังไม่รู้เลยว่ามีกับดักอะไรวางอยู่บ้าง เขาคิดว่าต่อให้เป็นพวกแวมไพร์ที่มีฝีมือดีก็คงไม่ง่ายนักหรอก การกระทำของพวกเขาอยู่ในการจับตามอง ถ้ามีอะไรขึ้นมาก็ตามตัวได้ทันทีในเขาวงกตแค่ใช้เวลาสักหน่อยก็สามารถจับตัวได้ทันที แน่นอนว่าการจัดการที่เข้มงวดแบบนี้ย่อมต้องมีเหตุผล เห็นว่าถ้าเกิดพัฒนาอารยธรรมขึ้นมาได้ พวกทูตสวรรค์ก็จะเข้ามาโจมตีหลักๆแล้ว จึงทำไปเพื่อรับมือเรื่องนี้ ตรงจุดนี้เองที่เขาวงกตของลามาลิสปลอดภัยดีที่สุด ถ้าเป็นที่นี่เป็นเขาวงกตชั้นที่ เก้าสิบห้า แล้วก็ ต่อให้เป็นการโจมตีของทูตสวรรค์ก็ป้องกันได้แน่ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆ พวกริมุรุสามารถสลับชั้นเปลี่ยนเป็นชั้นที่ เก้าสิบห้า กับชั้นที่ เก้าสิบเก้า ได้อีก ลามาลิสก็อวด เมืองที่อยู่ลึกที่สุดในเขาวงกตนี่แหละ คือสถานที่ปลอดภัยที่สุดในเทมเพส จะใช้เพื่อป้องกันความลับรั่วไหล สถานที่นี้ที่เป็นเอกเทศโดยสมบูรณ์แบบนี้ นับว่าไร้ปัญหา อีกทั้งในแง่สวัสดิการและการดูแลสุขภาพ ของเจ้าหน้าที่ที่อาศัยอยู่แล้ว ด้านในเขาวงกตก็เหมาะสมที่สุด ชั้นที่ เก้าสิบห้า มีสาธารณูปโภค ที่ดีที่สุดในประเทศของพวกริมุรุอยู่แล้ว ก็เลยฟันธงได้ว่าจะทำให้พวกเขาพอใจได้ อันหนึ่งสถาบันวิจัยด้านในถ้ำปิดผนึกที่เคยใช้เป็นหลักนั้น ตอนนี้ปิดตายไปแล้ว ระหว่างที่ทำการเพาะปลูกหญ้าฮิปโปโคเตะหลายครั้งเข้า ความเข้มข้นของแกนเวทก็ได้ลดลง ถึงจะยังมีคุณค่าสูง แต่ก็คาดการณ์ว่าคงเก็บเกี่ยวได้น้อยลง ดังนั้นก็เลยทำการย้ายที่เพาะปลูกหญ้าฮิปโปโคเตะมาที่นี่ ถึงจะพูดแบบนั้นแต่ก็แค่แบ่งพื้นที่สำหรับเพาะปลูกหญ้าฮิปโปโคเตะไว้ที่ชั้น เก้าสิบสาม ซึ่งใช้เป็นแปลงเพาะปลูกอยู่แล้วเท่านั้น โดยจะเพิ่มความเข้มข้นของแกนเวทเฉพาะพื้นที่ตรงนั้น และเร่งการเติบโตของพืช สถาบันวิจัยของพวกกาบิลก็ย้ายลงไปชั้นที่หนึ่งร้อยแล้ว ความสะดวกจึงเป็นอีกสาเหตุหนึ่ง แล้วถ้ำที่ปิดผนึกอยู่นั้นตอนนี้ขยายทางต่อไปจนถึงทางเข้า แล้วใช้เป็นรังของไวเวิร์นด้วยความที่ถือว่าเป็นความลับของทางการทหาร จึงห้ามคนธรรมดาผ่านเข้าออก หลังจากนี้ก็มีแผนจะทำการวิจัยสำคัญสำคัญทั้งหมดไว้ในเขาวงกตอย่างเดียว และสถานที่ที่ทั้งสองคนพามา ก็คือสถาบันวิจัยใต้ดินเขาวงกตชั้นที่ เก้าสิบห้า จริงๆด้วย แถมยังไม่ใช่ห้องส่วนตัวของพวกเขา แสดงว่ามันต้องเป็นผลการวิจัยจากพวกนักวิจัยนานาประเทศไม่ผิดแน่ เห็นบอกว่าเป็นเครื่องทดลอง แสดงว่าการวิจัยไปได้สวยสินะ ดูเหมือนว่าสิ่งนั้นจะเป็นหัวใจสำคัญ ก็น่าจะเสร็จทันการบุกเบิกเส้นทางพอดีแฮะชั้นที่ เก้าสิบห้า ที่ไม่ได้เห็นมานานกลายเป็นเมืองป่าไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ภายในสวนที่ตกแต่งอย่างสวยงาม มีอาคารบ้านเรือนที่ประสานเป็นหนึ่งเดียวกับต้นไม้เรียงรายอยู่ ริมุรุก็คิดอยู่นะว่าแค่เวลาสั้นๆยังอุตส่าห์สร้างกันได้ขนาดนี้ แต่คงเป็นภูมิปัญญาของเอลที่อาศัยอยู่ในป่านั่นแหละ แล้วก็คงได้ความร่วมมือจากเทลพอพูดปรึกษา ด้วยกำลังจึงได้จอดเป็นช่องสวยงาม แน่นอนว่าพวกผู้ท้าทายเขาวงกตที่มาเป็นครั้งคราว ก็เข้ามาเมืองแห่งนี้ไม่ได้ คนที่เข้ามาเมืองนี้ได้มีแค่พวกที่ตะลุยเขาวงกตเข้ามาตามเส้นทางที่ถูกต้องเท่านั้น ริมุรุเองก็ใช้ร้านของพวกเอลสำหรับเจ้าหน้าที่พิเศษอยู่บ่อยๆ แต่ตอนกลางวันแทบไม่เคยมาเลย ดังนั้น เลยไม่คิดว่าสถานที่จะเปลี่ยนไปขนาดนี้เวลล่ากับลามาริสเป็นคนรับผิดชอบก็จริง แต่แบบนี้ก็น่าสนใจแฮะ ชั้นอื่นก็ดูน่าจะเปลี่ยนแปลงไปด้วย ไว้คราวหลังค่อยๆเดินทัวร์ในเขาวงกตดีกว่าริมุรุคิดแบบนั้นพลางเดินตามทั้งสองคน จากนั้นก็เริ่มมองเห็นสถาบันวิจัย สร้างจากคอนกรีตเสริมใยเหล็กที่ดูแปลกตาโดดเด่น อยู่ภายในสวนกลางเมือง มีอาคารหลังใหญ่ตั้งเรียงรายกันต่อจากสถาบันวิจัยออกมา มีหอพักสำหรับนักวิจัยจากนานาประเทศอยู่ด้วยริมุรุเป็นคนตรวจดูแล้วให้สร้างอาคารใหม่ไว้ให้เอง แต่ไม่รู้ทำไมถึงได้ดูเก่า และให้ความรู้สึกเหมือนผ่านกาลเวลาไปแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นก็ให้บรรยากาศเป็นเอกลักษณ์ แบบนี้ก็ไม่เลวเหมือนกัน แล้วต่อมาริมุรุก็พูดว่าเฮ้ต้นไม้พันเข้าหากันแบบนี้ก็ดูมีสไตล์ดีนะ พอริมุรุพูดจบเวลล่าเลยพูดว่าใช่ไหมล่ะสถาบันวิจัยมันต้องมีกลิ่นอายของความลึกลับแบบนี้แหละริมุรุที่เห็นเวลล่าดูท่าทางภูมิใจก็เลยคิดว่ากลิ่นอายลึกลับหรือจะพูดจาเหมือนเด็กๆที่ดีใจเวลาสร้างฐานทัพลับเลยนะไอ้ความรู้สึกเพี้ยนๆแบบนี้มันไปได้มาจากไหนกันน่ะ แล้วต่อมาเวลล่าก็พูดอีกว่าตอนนี้ทุกคนสนิทกันดี จนคุยกันว่าจะจัดตั้งสมาคมลับแล้วเนี่ยริมุรุที่ได้ยินเช่นนั้นก็คิดว่าสมาคมลับหรือ นี่พวกนายทำอะไรกันอยู่ที่นี่กันแน่ ระหว่างที่ริมุรุกำลังคิดอยู่นั้นลามาริก็ได้พูดขึ้นมาว่า เฮ้ๆก็ริมุรุน่ะตอนแรกสุด ก็ดันแฉข้อมูลการวิจัยของทุกคนใช่ไหม พวกที่คิดจะขโมยข้อมูลจากประเทศอื่นมาเป็นของตัวเอง ก็เลยล้มเลิกกันไปหมดแล้วไง พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่าจะว่าไปมันก็มีเรื่องแบบนั้นแฮะกำแพงระหว่างประเทศนั้นสูงใหญ่ในหมู่นักวิจัยจากแต่ละประเทศ ก็เลยมีการกระทบกระทั่งกันบ่อย ต่างคนต่างก็คิดถึงประโยชน์ของประเทศตน แล้วเก็บวิชาการของพวกตนเป็นความลับพลางคิดแต่จะสูบวิชาการจากคนอื่นริมุรุที่รู้สึกว่าขืนเป็นแบบนี้ก็คงไม่ไหว ก็เลยเปิดโปงวิชาการของแต่ละคนมันเสียเลย ถ้ามีคุณราฟาเอลอยู่ด้วยสักอย่าง จะบอกว่าเป็นการวิจัยลับก็ไม่มีความหมายริมุรุเลยร่างเอกสารอธิบาย แบบสาธารณะให้กับใครอ่านก็เข้าใจแล้วก็ก๊อปปี้แจก ถึงจะเป็นกระดาษแสนล้ำค่าที่ยูกิให้มา แต่ก็ใช้ไปจนหมดโดยไม่งก เสียดายอยู่นิดๆเหมือนกัน แต่ก็คิดว่าน่าจะต้องยอมเสียบ้าง พวกเอกสารนี่อย่างไรริมุรุก็อยากใช้เป็นกระดาษข้อมูลที่ทำมาจากพืชมากกว่าเป็นแผ่นหนัง ถึงกระดาษที่ได้มาจากยูกิจะออกเป็นของจักรวรรดิไปสักหน่อย แต่ก็ใกล้เคียงกับผลิตภัณฑ์ที่โลก พอเอาของแบบนั้นมาแจกจ่ายให้ ทุกคนก็คงจะรับรู้ถึงความตั้งใจจริงของริมุรุได้เหมือนกัน ตั้งแต่เกิดเรื่องนั้นเป็นต้นมา พวกนักวิจัยก็ว่าง่าย ทุกคนเริ่มให้ความร่วมมือเพื่อเติมเต็มความใฝ่รู้ของตนเอง แล้วต่อมาริมุรุก็พูดว่า อ๋อ พอเอาข้อมูลลับของแต่ละประเทศมาเรียงกัน แล้วเป็นเอกสาร ใครก็ค้นคว้าได้ใช่ไหมล่ะ ตอนนั้นบ่นกันอื้อเลยก็จริง แต่ผลลัพธ์ก็ออกมาช่วยในการพัฒนาวิชาการอยู่นะ พอริมุรุพูดจบ ลามาริสก็ได้พูดว่า อืมอืมจะบอกว่าเป็นไปตามที่ริมุรุคิดไว้ก็ได้ แต่หลังจากนั้นก็มีการจัดงานเลี้ยงปลอบใจกัน แล้วทุกคนก็ทิ้งทิฏฐิกันตรงนั้นแหละ ลามาริสก็เล่ามาแบบนั้น ผลจากการที่ทุกคนตัดใจจากการปิดบังวิชาการแล้วหันมาร่วมมือกันก่อให้เกิดความรู้สึกร่วมกันแปลกๆในสถาบันวิจัย จนทำให้ทุกคนเลิกยึดติดกับความเป็นประเทศ ขนาดแวมไพร์ที่เป็นผู้พิชิตก็ยังเป็นสหายที่ทัดเทียมกัน กลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจขึ้นมาแล้วสิ แบบนั้นเลยดี แต่ถึงจะเป็นเรื่องดีๆ หลังจากนั้นก็มีปัญหาอยู่ พวกนักวิจัยเริ่มจับกลุ่มกัน เป็นชุมชนโดยมีเวลล่ากับลามาลีเป็นผู้นำ อาจเป็นเพราะแบบนั้นถึงได้มีสายสัมพันธ์แบบองค์กรเดียวกันขึ้นมาได้ ใช่ และนั่นก็ก่อให้เกิดสภาพแวดล้อมที่ประหลาดประหลาดที่ต่างคนต่างก็เอาแต่วิจัยกันตามใจชอบ เหมือนกับพวกสมาคมลับน่าสงสัย แล้วลามาลิสที่สนอกสนใจกับการวิจัยพวกนี้ ก็ได้กลายเป็นมาสคอตควบไอดอลของพวกเขาไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ส่วนเวลล่าก็เหมือนจะเป็นหัวหน้าตัวร้าย แล้วต่อมาริมุรุก็คิดอีกว่าละสายตานิดเดียวเจ้าพวกนี้ก็ถึงจะคิดแบบนั้น แต่ถ้าให้ตัวริมุรุอยู่ด้วย อาจจะยิ่งเตลิดไปไกลกันก็ได้ ไม่สิมันน่าจะใช่แบบนั้นหรอกนะ ขณะที่คิดแบบนั้นบทสนทนาก็ได้ดำเนินต่อไป แล้วลามาริกได้พูดอีกว่าก็อย่างที่ว่ามาเลยปรับหน้าตาภายนอกของที่นี่ให้เป็นประมาณนี้กันนี่แหละ แล้วต่อด้วยเวลาล่าเป็นไง ดูเหมือนฐานทัพของลับของพวกตัวร้ายเท่ดีไหมล่ะ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่าอะฐานทัพจริงๆด้วยแฮะความคิดอ่านของเวอร์ล่าเนี่ยมีสิ่งที่เหมือนกับในความทรงจำของเขาเสียเยอะ โดยเฉพาะพวก image จากการ์ตูนที่ริมุรุเคยเห็นแล้วเดาถูกได้ทันทีคิดว่าไปก็ไม่แปลกแฮะ แล้วต่อมาริมุรุก็พูดว่าชิสนุกกันแค่พวกตัวเองเฉยเลย เวลาที่ได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นก็ได้หัวเราะแล้วพูดว่าฮ่าฮ่าฮ่าอะไรกันจากนี้ไปต่างหากของจริงจากนี้ไปคงต้องขอยืมความรู้จากเจ้าแล้วล่ะ แล้วก็ต่อด้วยลามาริสใช่แล้วลาริมุรุปกติมีแต่เจ้าทำให้พวกเราตกใจตลอดคราวนี้ถึงทีพวกข้าบ้างไงแต่ก่อนอื่นอยากให้ดูผลการวิจัยของพวกข้าแล้วขอความเห็นสักหน่อยนะ เวเดล่าหัวเราะเสียงดังกับความในใจที่เผลอหลุดออกมาของริมุรุ จากนั้นลามาริสก็ช่วยปลอบต่อจากเวเดล่าพูดกันขนาดนี้จะงอนไปตลอดก็คงไม่ได้ ริมุรุก็ได้ปรับอารมณ์ใหม่แล้วก้าวเท้าเข้าไปในสถาบันวิจัยตามคำแนะนำของทั้งคู่
ก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า